อถามเมื่อน้องปลามาเกันนอนอยู่ใส่นอนท่านี้อยู่นี่เ้นนอนทั้งขอบและทั้งกลางขอบเนนอนทั้งขอบตัวอยู่กลางอ่าเขนได้ยินน้องปลาว่าน้องเปี๊ยะญาน้องปลาควงใส่บนสุดท้ายน้องเปี๊ยะขาดข้อน้องปลาเป็นบ่อยเนาัดเละให้ชิบูนอนน้องเปี๊ยะนอนนอนหลับเลยเนาะคิดแบบมอนขางบูได้บ่ จำเคยนอนสองคนมาเนาะวันนี้โดนหวยมีเพิ่มมาอีกจะคิดว่าม้อนขางหูได้เนาะ ่อกับชาวบัวมาีนมาหาน้องเตี้ยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยก็เห็นในคลิปว่าทั้งน้องเพิ่นบบคอยสบายเนาะอ่ามาในชาวบัวก็ย่องย่องเข้ามาประตูห้องเพิ่นบริลโลกน้องพ่อแม่พี่น้องอ่ากลัวมาในก็เห็นไข่อยู่อ่ามากับชาวไรเพิ่นแต่ชาวบัวกับโบผู้รบกวนห้องเพิ่นห้องชาวเพิ่นอยู่ใส่เนาะมืาอนี้จะมากับชาวไรเพิ่นเพราะว่าทั้งชาวไรเพิ่นผู้ แต่หักทั้งทังหน้ามันบ่ปิดเนาะแม่สบายเลยสบายดีอ่ายุ้ประตูหน้าบ่ปิดอนปิดประตูตัวนี้บัดเนะนเริ่มงาจับ่เห็นเนาะศึามันจะเฮ็ดี้ดเนาะหกทางนอเพิ่นเนาะจักเพิ่นุ่มแซวกันอยู่น สบายดีนองเบียโอ้ยหอมเนแต่อยู่ได้แล้วกตัวนอาอัดช่ยังไมนอนยังไม่นอนแต่ได้อัดนอนตตวนอนนอนนแล้วนอนนอนกตต้องล็อกเลยแบบนี้เลยถ้าวางเข้ามาในห้องก็น็อกว่าเยอเยเดิงานแต่เดิมเลยล่ะนูนหากันเลยมี่เปนข่าวนี่ s ป็นี่น่าสารเป็นาชาติน่นนเลิกคเนาะ กินก really? claro. e. ับยังไหมินข้าวฮะกระโปเป็ดต้มโป็ดต้มเป็ดต้มเป็ดก้มเป็ดอ้าวกะสบแน่น่ะเนาะกินแบบนี้พอแต่ละมือะน้ังเปียกแล้วกันนอนแบบซีเวยบอลอ่ะค่ะนี่ไมใช่สั่งอเจ๋อเจ๊บอเจ๊หอเจ๋นครกูบอลบ้อ มือนันนี่น้องเตี้ยนั่งนั้นขานั่งใจลไดีเอาไว้ก่อนทงลัพซ้นะมันแบบมันโมเมนต์บอมี่บ่อะมายอะน้อกท่นงยมับมาด่นมาเยียมาอยากเนาะคือว่าเห็นออกในคิปอันว่าเตียนว่าสบายบ่บาเป็นนี่ได้เอ็นปูปูอะไรต่รู้สึกว่าตัวหอนอะแ่ไม่ลงเลี่

เป็นตอนกลางคืนเพราะกันเป็นไข,ข่กลางคืนเราก็ได้โทรหาไครบอจะมีต่ลูกบ้านน่าหรือลูก้าเรา,าคือไทัววันมานอนลออเลยเจ็บปวดยาเลยคะพี่บอกใร้อกจะมียาเมือ่อมาทุกเจ้าเป็นกลางคืนเรก็ได้กินยาบอกเป็นกลางคืนไม่ี่หานังไปซื้อย้าเยามีเวลาเ่าครอบยังติดโถงมากเนาะเตรียมไม่เด้วันเดยเตรียมตรงนี้แบบ เอาไว้ในถุงเนาะเดี๋าวนี่ส yeah ัะรได้ใช่ได้กินยาหรือเ่ยังยังอยู่หือนะเัาทำให้กินอืมอ๋อตัวที่กอเตียงมา่ไหร่ได้กินได้ยังอยู่โอได้กินยากอเตียงมื่ไหร่ก็อุ้ยเป็นกเตียงไม่มีเออยาคอมีเมืไหร่เอ้ยเนี่ยใช้พูดบ่หของอะไรพักใช่จ้ะพูดแล้ว ห right? yeah. ้องน้นยห้องนั้นค่ะห้องั้ค่ะเยเด็กพียงแถไหนเด็กพียงแถไหเด็กพี่ชาแปโอ้ของเจ้าชาวชาวเจยน่ไหมมาแดงมาทางเดห้องห้องางทีอะเพิ่นพอดีันั้นเล่เนาะมือมัดิบแม่นว่ย้งยู่เลเนาะ่อเมฆชาวอยู่ที่หักแต่บาูาหองเบอรได้เนาะว่ยฟอยู่ือพอดีมือนอกกวามากเนาะที่วัน็นงานไนแงมาเด็กเนาะ ก็มาเนาะจีเลยฮะเออดีทั้งตู้นเนาะให้ตู้นไม่เห็นก่อนโอ้ดีแน่ดีแน่เนาะหอมง่ายมันเลยแก่มีอย่างก็เอิบคนเด้เรื่องอ่าสมมติเราเป็นไข่เป็นนางกำคืนเนาะ่บ็ได้พี่น้องเยเอิบคนกูจักแล้วถ้าเราเจ้ามาไปเรียงานกะเข้ามาดิบเข้ามาหอมแบบเราไปเราเดินประตูเรือเป็นห่วงเป็นห่วง บือว่าแต่เห็นเงานกับที่ได้บอกนางดลิตได้หอมไม่บอกไม่ออกะดิตข้งนอกก็ดีได้แล้วยนะม่ต้องผลิตั้งในแล้วเนาะเพราะว่าเราเป็นคนท้างอื่นเนาะมาแต่ยัเป็นหันไปนี่เกิดหันัวนี่เรากะย่านนะท่านซะําแต่ตอนนี้เป็นได้ไขในพวกไข่นะไข่ในแล้วทำงานในปกติเนาะ เลยยังดีได้มีต้มเป็ดเมือนเนาะฉันไม่ได้กินรวบมีองีของ่นนะจ๊ะไปเลียวเลี้ยนคือตื่นมากแต่บอไดไปแต่โทรหาเจ้คนบอกบอกว่ายุบโทรไปได้จากอีกนะเพิ่อก็หาอีกแมันได้ศาวอนนี้เป็นไรพี่เป็นยังเรวันน่านฉบมีเวลานักศอซักเนาะเจอใครแนแล้วเป็นบ่ แต่ว่าแม่ไม่ยอมไม่ยอมแม่ก็เห็นท่านเจ้าบอสบายเนาะกาซื้อยามาให้อีกเด้อ่นยากินยาบ้ามืดเนาะซื้อมายาพารากละยาแคปป้อะไรแบบนี้อ่ะแต่ว่ากินข่าวท่านกินยาบ่อยนะยังยังอยู่บอสนอนท่านกินใช่ไหมบอสกินอยู่ห้องพี่ได้บ่เราบเพียงไม่ใช่พือไปกินมุขมั้เอ้าคือบ่ถือ เมื่อแรกก็เมื่อนั้นเนาะแม่บมาถามเมื่อน้องปามาพอนนอนยังไงพอนอนทั้งขอบและทั้งกลางขอบพอนอนทั้งขอบแต่อยู่กลางอ่าขณะนี้น้องปาว่าน้องเตี้ยญาติน้องป้าควรใช่ผมสุดท้ายน้องเตี้ยกับข้อน้องปาาเป็นบ้างเล็กเล็กไอชิว่าน้องเตี้ยนอนนอนหลับเลยเนาะคิดแบบงอนข้างบูได้บ่ ก็เคยนอนโฉมคนมาเนาะวันนี้ลด <ừ ừ S 1> มาใหม่มีเพิ่มมาอีกจะคิดว่างอนขางหมดแล้วเนาะนึกเจอเละนึกเจอน้องปาแม่บรรทุกไปหนึ่งบ่อโทรอยู่โทรอยู่จีโทรโทรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาพักของใช่ไหมบอกเหนได้เนาะพคนก้าคือสิงเอาให้ค่ะคู่มูอคู่ใจว่าชนมาเมื่อนั่งกับจัดนักจัดเต็มเลยกากข้เตี้ยเลยแบบน้องปา พักันนอนจะงมุหมือะพากัาเห็นกันชามคนเนี่ยนอนจะงุ่หมือนเื่ออาบมานี่เราคิวกันอาซำคิวคือบวกเขาอาบน้ากันรถโอ้าวกันนุ่มผ่าถุงม่ได้อาบมาว่าันกเกัเีกบเบเี่วกมีบเกเดียัเดกับเดียววกับเดบี้นัเดีเจ้าเนาะกเัดกันอาบเ้ีกเบยวบบียังเเี่เกเเเบั กินซาอ๋อกินซาเพือกตัวเป็นตัวอย่างเนาะตะเก่านี่ก็คือว่ามาตะเวนอยู่บ่ปกตินี่ชีมาแต่เธอจะน้องเฉลิมพวกมือหนามอกโอ้แล้วแต่เป็นมือนเนาะเพราะว่าไม่นี้ชีกองท้ามในกินเข้าข้ามมีได้ละลายเลยเนาะมีการในงานเล็กกระจาจน้ำอีมนี่ว่ากินเข่านะเห็นไหมเห็นว่ากินใจเพิ่น

哎，来到那点嘞。 บางยังไงสาเตี้ยเอ้ยนั่นเกิดมะนังกันเกิดมาที่บ้านห่างมากแบบเกิดมาที่ว่านห่างนี่นะเดี๋ยวเบิ่งดถ่ายปะตูโซ่เบิ่งดโมมี่โมมี่ใส่สัตถึงวันนี้เจ้าเนาะโอเคเอาเลยดีเด้ดหลังน้อมีคนจักอยู่ใกล้เคียงกันเนาะอุ่นใจแบบนึงเป็นที่ใดเดลยเนาะเนาะมื่อเพราะว่าไปเห็ดแน่เมื่อพออันเบิรงดนะ mượn vâng cho bì như hệ AC vâng nè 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 nè

อพี่อะบได้คิดอย่างเงื่อบอเออินฉาอยู่เนาะเหตุเดตดเงานกะยั้นว่าเจ้าอยากกับเลยงีั่อางเตียงนอนเลยว่ามาพี่ยังบวเลยบอสันบอแถบยังใกล้ไอ้เมฆชักว้าวบอคอยเบิคลิปเจ้ามาเตียงทำไมอะหาเจ้าเนาะอ่านองมันื่ติดป้ย นองเปียกกบปิดป้ายเอายันยันบาเตียงกับบมีบจื้อหองเดอ้าวเาายอกกันเด้อพินเองเนาะนอกก็ได้เรย่เงื่อยกว่าคลายเครียดกันนอยหนกเนาะออมออืมเีการสุสุอีดายเนาะเหตุการณ์ให้งานของบเมือยปัญ้ไหมบอเป็นกันเองเนาะกับเจ๊อะเป็นยังไงยงไ

bộ ảnh này, này có một chiếc kho là, có một đoạn, là cái bộ quần vắt rồi da suki mua gì say thế? bao tiền sưu là này nhẫn làm khử của này. chống này. เป็นเป็นนขนมยังตื่มช้ําแล้วเชร้าหมดเลยจังกินเชร้ากะท่าจริงคือว่าเป็นไลยทากแม่โทรมาอยู่บ่โทรอยู่โทรอยู่บ่เป็นไลยคือเล็กนิดว่ามีข่าวดีบ่บ้านจยข่าวดียังบไงเห็ดห้องน้ำเห็ดห้องน้ำ ในห้องนั่าแล้วบ่านี้ทางไหนล่ะพี่ยายทางไหนลูกพระอาจารย์พรอาจารย์ผู้ที่ผาเครื่องไม้หนเนอะโอ้คุณคนชื่อทศชัยพเจ้านะเคุณเช็ดมาหาเจ้าบอสเออดีเรยอ่ะเนาะดีใจน้ำได้ลูกเด้อดีใจน้ำดีใจน้ำที่ได้มีห้องน้ําเลเจ้าว่าเพื่อนเห็นนั่นคิปเราเตียง่าก็ันเจ้าอยากได้ห้องน้ก็ก๊อกถึเจ้า แมนย้ยเนาะแมนแนเองเียเนาะเมื่อเราเราตียถามวามปหางอนี้มันได้ยังบะ่อยกได้ก๊อกน้ำก็ห้องน้านะก็เบืนออันนี้เอาหองน้ำก่บว่าแน่เพื่อตามมาที่ดังนสะบวรแมนมันว่าเบี้ยยน้องเี้ยมาอยากไล่ว่าัน้องน้าคือเผื่มีอยูดี้าสตเพื่อนยัอันที่ว่าเป็นถืนต้องเมฆกับโแมนจะได้เนเนาะ จะตายไปเลยต้องปิดตลอดยิ้มแล้วก็ต้องปิดด้วยมาเด็ดน้ำวันนี้มีแต่ว่าเยี่ยมมายาวนะก็เห็นนอกคนไข้แม่หมอกเลยซื้อยามาให้ยยาลายากินเบิ้ลหน่อยแจะซื้อมาหานะหยุดมือหนึ่งบ่จะเป็นไข้หยุดมือหนึ่งแล้วก็เขาน้ำแชมปาได้ใช่ช่างเอาน้ำโดยชาวจะเจ้ามาชม แล้วะยุดมือนั่งน่ะขาวหน้ามาแล้วซื้อกินเองแบบข้าวเหนียววันน้ห็งานเลยเนาะต่อวเมียวโมปิ้งบ่หางนอนนะ้ปกติสามีน่นมากเลก็วาแ้ก็นนั่งนก่ไงนอนนอนไหนนอนนั่โดยตันตันจะกันเลยเนาะทั้งเพลงทั้งเพลงทังเพงว้เพงนอนละป่โดย น่าจะเตุผไปความชุกในจิตใจเนาะเรงเพียงเจาะเพิมมาพี่น้อยนเงี้ยวเี้มแอมสเตสดอคุยกับใครเล่นดีพอว่าเพิ่นโมบินประตูเนาะสาไรเนาะคุยกับใครแอมแอมอมคุยไมเพิ่นเกียวข่าวระบอหยหยัเดินดีเดิมา่าวินฮอรอก้าด เคนไม่ได oui, pues. hmm ้ถามว่า huh. ก hmm, okay. ินข่าวแต่ละมืออิ่มอยู่บ่ใครกลัวโบนั้นเจ้าไปเฮ็ดเรื่เฮ็ดงานอยู่บุญอยู่นักได้อดข่าวอดน้าอยู่พี่ก็ถือว่าเป็นได้มาเฮ็ดงานอยู่นลำเจ็นนียจือว่าจะมือแล้วเก็งงานทั้งหกมือหมือนีผมมือนี่อ๋อแตงแตง็ำงานหน้านี่ว่าวเซลอยู่บ่นะ

ว้าวแซวมาในีลายเนาะหางเตยกันเพิ่อนอาที่แซวว่าสามนี่มาไปใชบ้านไหนเห็น,น,นไหมเนาะกูมีเดบ่าพอเบอร์ด้วยตีอ้ตัดเสน่นห,นห์บปแม่หางเติกนมีเดบับบอลตรงนี้จ้ะมีโทรศัพท์มีโทรศัพท์อืมีมมเลยต้นนนองเลยเนาะอ่าท่านี่ก็หอบเหรียเชื่อใจไนได้เนาะคนแปลกหน้าเนาะ คนกจิทักแบบว่าเออผู้บ่าวผู้สาวแบบเห็นน้องเป็นผู้สาวอะไแซวนะเนาะแซวแล้วว่าหยอกก็สั่นคนแบบคิดแบบเออใจง่ายว่าเออผู้บ่าวแซวขอเบอร์อยากลอกใจเฮาเนาะผู้หญิงผู้แบบว่าเออเสีอใจแบบเอาให่างซานสินะคือทั้งน้องเตี้ยน่องมวยดีได้ด้วยที่คิดแบบนั้นเนาะอย่าไปเสีอใจผู้ชายง่ายนะลูกเด้อคนแต่งหน้าแต่งตาอยู่ข้างห้องซื้อกันไปไกลจิ้น เขามาเลี่ยต้องปิดเลยประตูยันกระเจ้าตามมาดิฮาว่บอกกูเป็นแน่กูต้องออกไปเด้อมาเงี้ยแบบโอ้ดีด้วยดีด้วยจะมีมันเก็ปลอดภัยแน่เนาะปิดตัวนั่นแน่แล้วก็ปิดนี่ประตูเจ้าแน่ปิดเลยป้าสามีแต่ว่าแม่ไม่ยอมไม่อยากเลยเนาะเห็นลูกทั้งสองสาวไข่ก็ดีใจมาสัมผัสกันเลยเอาชูต่อไปบ่เป็นไข่เป็นนาวก็โทรเมืออ ใได้ยุกับบัโทนาะแม่ก็เป็นไข่เนาวแห่งโทเมื่อเราถักเสษมาเราซื้อหืดชื่อยามาให้น้อแง่แล้วเราเป็นแห้งนะเขาน้ำชชมปาแม่แมมีแต่ว่าใชได้เมื่อปะาสบดยเด้อไม่ยามไม่ยอมทะลกเด้อยัว่งทางโน่ก็ยากอาบน้ำนอนหรือว่าโบได้อาบโดยบนพักอย่าหลาดเดเดย แล้วจะอะไรข้างนอกว่าะคาเรียกเนามีเรือมีอย่างเนาะจะนอนสบายโตเที่องไว้ป้าสารภาพวาลูกก็ลงที่ได้ทัคอนเนาะสบายดีสบายดีน้องหละมาลูกไม่มหมนะชูชูต่อไปเด้อเป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเริมพี่น้องเลยไอ้น้องเป็นอ่างน้าทับคอนก็แมนแมนใครทางนองเพิ่นนาชาวไทยแบบป้าตึมนเลยนี่น้ายังไม่อ่าบเลยนี่ชงชายไม่ได้อาบได้นี่อันนี้ไง จะขันนอกหอบลมเนาะแบบหองแยยานอก็ไว้อ่านหน้าพี่น้องเลยขุนขีนนของข้างในมีอันเนาะของน้าก็ถือว่าก่วงอยู่ทำไมพี่น้องเลยอันนี้ก็จะเป็นทางน้องกันออกมาตาเชียผขาอยู่นี่ ใดจะเป็นกำลังใจให้ทางานน้องเตี้ยหรือว่าน้องมวยเนาะจะมีเ็นจะดีขึ้น้วกอะดีโอปใจนำ้ำก็เห็นในคลิปอากับเจ้านะว่าทาั้งน้องเพิ่นบอสบายนี่แหละก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามช่วงที่น้องเลิกเบียดเลีกง,งานหรือว่าเขาเขามาห้องน้องพอม่พี่น้องเนาะ,ะคลิปนี้ชาบัวก็ชิได้เอาไว้ชำนี้ก้อนกับฝากติดตามก็ได้ก็แช่เนาะขอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ สาบัวแต่สิได้ขอกิดทมาสบายดีสบายดีนะพ่อแม่ก็นอนเอนซีเบิร์ดสุขุทุกคนที่เข้ามาชมและติดตาจองสาวัวทำิปนี้ชาบัวลาไปก่อน